อ่าโอเคครับณัฐกรณัฐกรบอกทำความเคารพเลยครับ
หนูเหรอ
เอาไม่ใช่ณัฐกรเอ่อธนพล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 ขออภัยขออภัยขออภัย
แล้ว มันไม่ได้ยินเสียงปิดไมค์ได้ไหม
ธนพลหกทับห้าครับเปิดเลย
มันเสียงสะท้อน
มันมันหอนเราเปิดสองจอไง
อะไรครับครู
มินนี่ อ่าบอกเลยครับลูก ธนพลครับ
อ๋อ นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
อ่า นะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการต่อจากภาคของเมื่อวานนะครับอ่าตอนนี้
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้ปิดปิดได้แล้วปิดปิดได้แล้วปิดได้แล้ว
สวัสดีครับ
อ่าปิดปิดได้เลยครับ
ครับ
อ่าครูปิดเสียงให้หมดแล้วนะครับ วันนี้เราไปดูในเรื่องของ การแยกตัวประกอบ จะเป็นการแยกตัวประกอบ โดยใช้วิธีการคูณ อีกรูปแบบหนึ่ง อ่ะโอเคครับ เมื่อวานเราเรียนแบบก้างปลาไปแล้ว นะครับ อันนี้ในเรื่องของการเช็คชื่อ โอ้หลายหน้าเลย เดี๋ยวเลื่อนไปเร็วๆก่อน นักเรียนอย่าลืมนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ หารได้เฉพาะ ตัว มันเองกับเลขหนึ่งเท่านั้น หลายคนเลย ยังไม่เข้าใจเท่าที่ควร อันนี้เอาไว้ไปต่อในห้องเรียนในการคูณแบบก้างปลา อันนี้นะครับ วันนี้เราจะ หา วิธีการแยกตัวประกอบโดยวิธีการ หารสั้น และจำเป็นต้องใช้มากที่สุดเลยนะครับไปดูตัวอย่าง สามสิบหก ให้แยกตัวประกอบเราก็เขียนหารสั้นเลยนะครับเอ๊ะถ้าเราสูตรคูณแม่นนะเราก็จะรู้ว่าอะไรที่คูณกันได้สามสิบหกแล้วก็หาร เวลาตัวที่เอามาหารจะต้องเป็น จะต้องเป็นอะไรครับ ใครก็ได้ตอบครูคนหนึ่ง เป็นไรครับตัวที่จะเอามา หารตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ
จำนวนเฉพาะค่ะ
อ่าต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นเอาหกมาหารได้ไหม หกหารได้ไหม ได้ครับแต่ถ้าไม่ใช่การแยกตัวประกอบถ้าเป็นการแยกตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะเท่านั้นไม่ต้องไปคิดมากครับ ไล่ไปเลยครับสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม ใช้อยู่แค่นี้ ไม่เยอะ อันนี้ครูทำตรงนี้เลยนะ ก็เอาสองก่อน สอง หนึ่ง สอง ถ้าหารไม่เป็นก็จบนะอยู่ป หกแล้ว ก็เหลือหนึ่ง สอง แปด ต่อไปครับ ใช้ไม้บรรทัดนะเวลาขีดเส้นนะครับทำงานให้เรียบร้อยต่อไปก็สองครับ สองอะไรได้สิบแปด สอง เก้า สองหารได้ไหมไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นเลขสาม สามหารเก้าได้สาม เราจะหยุดก็ต่อเมื่อ ตรงนี้เป็น จำนวนเฉพาะ จบแล้วเห็นไหมครับดังนั้น ตัวประกอบของสามสิบหกเท่ากับ สองคูณสอง คูณสามคูณสาม หรือ สองยกกำลังสองคูณ สามยกกำลังสอง เข้าใจไหมครับ วิธีที่ดีที่สุดในการแยกตัวประกอบคือการ หารสั้นเพราะว่ามันจะ ล็อกสเปคไว้เลยนะครับเวลาหารไล่จากตัวน้อยมาก่อนอย่างที่ครูบอกอ่าไปดูนะครับว่าตัวอย่างที่ครูทำมานั้นเป็นเหมือนกันไหม เขาก็ไล่สองเหมือนกัน ปิดท้ายด้วยตัวนี้ อ่ามันก็จะเด้งว่าจำนวนเฉพาะเท่านั้นนะครับจบจำนวนเฉพาะหยุด ก็คำตอบคือแบบนี้ เข้าใจไหมครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ โอ้มีงานเลย ตัวอย่างหนึ่งข้อแล้วกัน อ่าตัวอย่างอีกหนึ่งข้อเอาในนี้แหละ ให้ธนพลเลือกจะเอาเลขอะไรอ่าดูหน้าจอแล้วธนพลเลือกเลย หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวปิดก่อนขอเป็นหน้าเปล่าๆ ธนพลบอกครูมาเลยนะว่าจะเอาเลขอะไร อ่ะ เปิดมาเลยธนพลเอาเลขอะไรดีครับ
ให้คนอื่นเลือกได้ไหมครับครู
อ่ะของครูเลยหกสิบครูเลือกให้ละ ถ้าหกสิบนะครับหารสั้นเอาอะไรก่อนครับ หาไปเขียนไว้เลยว่าเฮ้ยจำนวนเฉพาะมีสอง สามมีห้ามีเจ็ด สิบเอ็ด สิบสามเราก็ไล่ไปแล้วก็สองมาก่อน สอง หกสิบได้สามสิบครึ่งนะคิดอย่างเงี้ยสอง สาม หก เอาสอง สอง หนึ่ง สองเหลือหนึ่งนี่ สอง ห้าสิบ ไปก็สาม สาม ห้า สิบห้า ห้าเป็นจำนวนเฉพาะ จบ นะครับ ดังนั้น หกสิบ ก็เท่ากับ สองคูณสอง คูณสามคูณห้า ตอบ หกสิบ เท่ากับ สองยกกำลังสอง คูณสาม คูณห้า อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหมครับ ไม่ยากเดี๋ยวเรามีเวลา สั้นๆนะครับครูให้เวลาพวกเราทำพอสมควรแต่ครูจะปิดคลิปก่อนนะครับ ให้นักเรียนไปย้อนดู ในนี้ นะครับแล้วทำแบบฝึกหัดมา แบบฝึกหัดนี้ อ่าใครเอามือแคปหน้าจอก็แคปไว้แล้วเดี๋ยวก็ทำแล้วครูจะส่งลงไปในไลน์ด้วย นะครับแล้วก็ลงมือทำเลย หนึ่งถึงห้า ในชั่วโมงนี้เหลือตั้ง สามสิบกว่านาทีน่าจะเสร็จแล้วก็ส่งมาห้าคน อ่าเดี๋ยวครูช่วยตรวจให้ เอาส่งในห้องเรียนนะตอนนี้ก็สามารถเปิดจอแล้วนั่งทำงานได้เลยครับ ปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวใครมีอะไรก็สงสัยถามครูในห้องได้เลย ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูจะ แคปไปลง ในไลน์ให้ มีแบบฝึกหัดให้อีก ตัวอย่างตัวอย่าง อืม เดี๋ยวใครสงสัยอะไรก็ถามได้เลยนะครับ ดูตัวอย่างแล้วก็ทำไป เปิดจอนะครับ ทดลองเปิดจอแล้วก็ปิดเสียงเลย เปิดจอนั่งทำดูว่ามันเสถียรไหม